สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตัว SolidCAM Hole Wizard Process ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถใช้ Hole Wizard Process ตัวนี้ได้ เวลาเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นทึบๆ หรือจะเป็นลักษณะของตัวโปร่งแสงนะครับ ในกรณีที่เป็นปัญหาตัวนี้นะครับ ให้เรามาที่ตัว Machine นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ เปิดตัว Machine Editor นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Working Style นะครับ แล้วมาดูที่ General นะครับ ให้เราดูตรง Hole Wizard Matrix ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะโหลดในส่วนของตัว Hole Wizard Process ตัว Default นะครับของตัวโปรแกรมขึ้นมาใช้งานนะครับ จากนั้นเราก็กด Save and Exit ออกไปนะครับ ตัว Hole Wizard Process ตัวนี้นะครับ มันดับเบิลคลิกขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัว Pattern Machining Process List นะครับ ที่ตัว Software ทำติดมานะครับ ในส่วนของตัว Machine นะครับ ต่อให้เรา add นะครับ add ในส่วนของตัวอย่างเช่นนะผมลองลบตัวอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ในกรณีที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็ให้เรา add นะครับ Software จะ detect ในส่วนของตัว controller นะครับ ที่อยู่ในตัว default ซี เอ็น ซี controller ของเรานะครับ ให้เรา add ในส่วนของตัว controller ให้ตรงนะครับ ตัว machine ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับก็ อาจจะต้องเช็คในส่วนของตัว machining process ไปก่อนนะครับ แต่ผมลองดับเบิลคลิกเข้าไปเช็คดู นะครับ โอเค exit มานะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ exit ออกมานะครับ ดับเบิลคลิก exit ออกมานะครับ ดับเบิลคลิก ก็พารามิเตอร์ไม่มีตัวไหนที่เป็นตัวที่ suppress ไว้นะครับ ก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับ จากนั้นเราก็ save and exit ออกมานะครับ ตอนที่เราใช้งานนะครับตัว Hole Wizard Process ตัวนี้เวลาเราคลิกบอกว่าตัวเป็น tap hole นะครับ เราก็สามารถเลือกเป็น Wizard แล้วก็เลือกเป็นในส่วนเช่นเราต้องการ tap hole ของแบบซีรีส์นี้ของตัว Hole Wizard นะครับ มีที่ไหนบ้าง Software ก็จะหาให้ก็เป็น เอ็ม สอง นะครับ กดโอเคนะครับ ตัว Machining Process ก็จะสร้างขึ้นมาตอนนี้นะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของตัวนี้ให้นะครับ อ่าก็ลองลองดูตัวนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะของตัว pattern นะครับ อ่าก็จะมีลักษณะตัว จี แปดสอง นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นตัว จี แปดสาม แล้วก็ตัว จี แปดสี่ นะครับ ในส่วนของการทำทำเกลียวนะครับ ก็จะครบถ้วนนะครับ